ยกขึ้นลงได้นะเมื่อกี้เนี่ยที่ยกขึ้นยกวิธียกขึ้นยกลงก็ทำเนี้ย มันสามารถยกขึ้นยกลงนี้ได้เอาระดับไหนก็ได้นะครับเนี่ยอันนี้คือเตี้ยสุดอยากให้มันสูงขึ้นก็ยกอันนี้ขึ้น แล้วก็ยกขึ้น เอาตำแหน่งสูงสุดเลยอันนี้ยางมันหนา จากนั้นก็ เหยียบลิฟต์เพื่อเอา ล้อขึ้น แล้วก็เลื่อนมา ครับปล่อยลงไป ปล่อยเสร็จปั๊บด้านบนจะมีตัวนี้ ตัวสลัก มาดู ตัวนี้สำคัญนะต้องอยู่ใน อะไรต้องอยู่ในล็อกล้อเท่านั้นนะ ตัวนี้จะช่วยรั้งไม่ให้ล้อมันหมุนฟรี จากนั้นแล้วค่อยเลื่อนมาให้อยู่ในตำแหน่ง โอเคลำดับต่อไปก็คือการล็อกในตัวนี้ วางลงไป ตรงๆแล้วก็บิด ลองยกดูนะแล้วก็ วางมันลงไปแบบนี้ แล้วก็หมุนล็อกอีกที โอเคได้ละ เช็ค ลองหมุนดูก็ได้ อย่างนี้ จากนั้นก็ขั้นตอนการกดขอบก็ใช้ตัวนี้ขึ้นลง แบบนี้ โดยปกติเครื่องเนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์เลเซอร์อยู่นี่นะระยะการเดินเข้าออกอย่างนี้เราก็จัดให้เลเซอร์มันอยู่ตรงริมขอบ โอเค อันนี้ถือว่าตำแหน่งใช้ได้ นะครับจากนั้นทำการรีดขอบยาง ถ้ายางที่มันแข็งมากๆเราจะต้องกดปุ่มนี้เพื่อให้ ไอตัวลูกกลิ้งเนี่ยกดเข้าไปกดตรงนี้ ลูกกลิ้งก็จะกดเข้าไปอย่างนี้เราก็กดขอบ พอเสร็จปุ๊บเราก็ไปกดด้านล่างต่อกดขึ้น ด้านล่างเนาะ เช่นเดิมพอมันอย่างนี้ปั๊บเราก็กดปุ่มเพื่อให้ไอ้ลูกกลิ้งมันแทงเข้าไปแบบนี้จากนั้นก็เหยียบหมุน พร้อมกับกดขอบกดขอบอย่างนี้ โอเคพอเสร็จปุ๊บก็เอากดลง เสร็จหน้าที่ของลูกกลิ้งชั้นล่างละ ลำดับต่อไปก็คือการใช้งาน mounting นะครับใช้งาน mounting แล้วก็เอามือมา เผื่อใช้นะอันนี้ดึงมาไว้ก่อน อย่างนี้ นะครับ โดยปกติไอตัว จุ๊บ ถ้ามีเซ็นเซอร์เราอาจจะเลื่อนให้มันผ่านมาจากหัว mounting นิดนึง จากนั้นทำการ memory ก็ได้ เราลำดับต่อไปเราจะได้ทำงานง่ายก็คือเราจะ memory ให้มันจำตำแหน่งไว้กดค้าง กดอันนี้ขึ้นไปที่ automatic เดี๋ยวมันจะทำงาน auto ให้ จากนั้นทำการกด mounting ลงไปด้านล่าง ขั้นตอนนี้อาจจะใช้ตัวนี้ช่วยด้วยก็ได้นะ เพื่อให้ยางมันเปิดหน้าข้างแล้ว นะครับ เหยียบหมุน แบบนี้นะครับ เหยียบหมุน กดลงไป นะมันตึ๊กแสดงว่ามันเกี่ยวยางเรียบร้อยแล้วตัวนี้ก็ผลักขึ้นไป ตัวนี้ก็เอาขึ้นมา ให้คอยระวังรอยตรงนี้นะถ้าเกิดมันไม่ลงเนี่ยเราสามารถใช้ตัวนี้ช่วยกดได้ ช่วยกดแบบนี้ ช่วยกดเพื่อให้ขอบยางเนี่ยมัน drop ลงไป มันลงไปละ จากนั้นพอมันขึ้นเสร็จเราใช้ลูกกลิ้งตัวล่างช่วยดันยางขึ้นมาลูกกลิ้งตัวล่างตัวนี้นะ ดูที่บริเวณตรงนี้ว่ามันเริ่มแอ่นตัวแสดงว่าใช้ได้ไปดู มันเริ่มแอ่นตัวอย่างนี้มันจะช่วยลดภาระของความตึงยางได้จากนั้นก็จะเริ่มเหยียบหมุน จากนั้นใช้ตัว mounting ยกหิ้วยางขึ้นไป หิ้วขึ้นไปแบบนี้ หิ้วไปให้รู้สึกว่ายางมันให้ตัวละจากนั้นก็ใช้ลูกกลิ้งตัวล่างดันขึ้นมา แบบนี้เอาตัวหางตัวออกไปจากนั้นก็กด ให้มันแข็งแบบนี้แล้วก็เริ่มเหยียบได้เลย อันนั้นไม่เกี่ยวแล้วนะ ขั้นตอนการถอดเสร็จเรียบร้อย นะครับ ตัวนี้เลย ตัวนี้นะครับตัวนี้ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว โดยให้บ่าด้านบนเนี่ยอยู่ในระดับ พอเสมอตัวนี้แสดงว่าเราต้องลงอีกนิดนึง โอเคประมาณนี้ นะครับภาระการตึงก็จะไม่มากแล้วก็ตัวนี้เป็นทำหน้าที่รีดเพื่อมันหลบใต้น้ำ ยกยางขึ้นนะครับ แล้วก็ ดึงยาง ดึงยางลักษณะแบบนี้ ให้มันเกี่ยวไว้เรียบร้อย โดยจุ๊บอยู่บริเวณนู้นนะเห็นไหมถ้ามันมีเซ็นเซอร์มันก็จะอยู่บริเวณนี้ยางก็จะไม่กดขอบ ยางก็จะไม่กดขอบเนี่ยมันจะลงตำแหน่งสุดท้ายพอดีหลบเซ็นเซอร์ นะส่วนเนี้ยจุ๊บอยู่บริเวณนี้ จากนั้นก็เริ่มเหยียบหมุน ชั้นแรกเสร็จก็ปล่อย จากนั้น นะครับจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของ ชั้นที่สอง สับยางให้อยู่ลักษณะแบบนี้ จากนั้นก็นำเมาส์ลงมา ลืมไปเราใช้ memory ไว้นะเมื่อกี้ memory ไว้กด มันจะวิ่งลงไปเอง อันนี้คือการใช้ประโยชน์จาก memory มันขาดเหลือแล้วเราค่อยใส่ ให้มันอยู่ลักษณะของยางนั้น จุ๊บเหมือนเดิมนะครับอยู่ให้หลบจากตำแหน่งของตัวที่เรากด เรากดบริเวณนี้จุ๊บบริเวณนู้น นะครับจากนั้นก็เอาลูกกลิ้งตัวนี้ลงมาช่วย นะครับช่วยหน่อยนึง ประมาณนี้จากนั้นก็เริ่มเหยียบ ให้สังเกตอาการตึงของยางตรงนี้ ตอนนี้สุดแล้วนะสุดแล้วเราผ่อนมาลงหน่อยนึงเอิร์ดมันรับแรงเบาลงจากนั้นก็เหยียบต่อได้เลย เสร็จขั้นตอนการใส่จากนั้นก็เก็บอุปกรณ์ นี่ก็เก็บอุปกรณ์ เรียบร้อยเนาะวิธีการ จากนั้นก็ ติดถอดได้เลยลองเก็บเลยนะ นี่น่าจะติดอะไรละ เหยียบ ยก กลิ้งยางลงไป แล้วก็ปล่อย เสร็จขั้นตอน
โอเคครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ